ปลูกปัญญาธรรมวันนี้มีคลิปรับสมัครของน้องๆ จากโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี ห้า มาฝากกันนะครับ
ก็ไปฟังธรรมแล้วก็ไป
ไปใส่บาตรนั่งสมาธิ สวดมนต์
เดินเดินเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ
อะไรก็เยอะแยะ
ชอบครับ แต่แต่หนูนั่นด้วย เดินโยคะ
ชอบซุปเปอร์ชอบเลย ก็ไปกับแบบก็ไปกับ พ่อแม่ยายอะไร
มันจะส่งเสริมให้เรามีสติอะ
กลัวครับ ตอนเด็กกลัว แต่ตอนโตไม่กลัวแล้ว
คล้ายๆกับโกนแต่ว่ามีผมเยอะหน่อยนิดเดียว
เอาข้าวกับข้าวมาใส่บาตรครับ
เคยแต่ใส่บาตรไม่เคยตักหรอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ก็คือ
ผมอยากทำบุญให้พ่อแม่ครับ
ทำบุญครับ ให้ยายครับ ยายกับแม่
บอกว่าหนูรักพ่อแม่ที่สุดครับ ถ้าหนูกลับมาหนูจะเลิกเถียงพ่อเถียงแม่ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ครับ
อ๋อฉันว่าจะเปลี่ยนไปดีกว่า
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเลยครับ พบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมปลูกปัญญาธรรมทุกวันนะครับ